สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกพุดซ้อนในรูปแบบใหม่โดยใช้ริบบิ้นฐานหก เราจะใช้ริบบิ้นสีขาวและสีเหลืองทอง ใช้ริบบิ้นสองสีด้านหน้าก็จะเป็นสีขาว ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองทอง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง สีเหลืองทองสามเส้น ยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร สีขาวหกเส้น ยาวสามสิบแปดเซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เรามาเริ่มทำฐานหกกันก่อน นำริบบิ้นสีเหลืองทองสามเส้นยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร นำมาพับให้ห่างกันสามเซนติเมตร โดยให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นำริบบิ้นเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แล้วคล้องเส้นที่สอง แล้วดึงให้กระชับ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งพับทแยงมุม เส้นที่สองพับทแยงมุม เส้นที่สามพับทแยงมุม แล้วสอดล็อกริบบิ้น ดึงให้กระชับ แล้วกดให้เป็นรอย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง จับเส้นที่หนึ่งวางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สองวางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่สามวางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่สี่วางลง เส้นที่ห้าสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เส้นที่หกสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง แล้วออกในช่องที่สอง แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลาง พลิกกลับด้าน เราจะข้ามสองเส้น จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ข้ามสองเส้น เส้นที่สอง ข้ามสองเส้น เส้นที่สาม ข้ามสองเส้น เส้นที่สี่ ข้ามสองเส้น เส้นที่ห้าสอดเข้าไปในช่องที่สาม เส้นที่หก สอดเข้าไปในช่องที่สามแล้วออกในช่องที่สี่ ในขั้นตอนนี้ให้เราใส่เหรียญได้เลย แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่านสองช่อง ทำให้ครบทั้งหมดหกเส้น นำริบบิ้นสีขาวสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นสีเหลือง ทำให้ครบทั้งหมดหกเส้น แล้วตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากัน พับริบบิ้นให้เป็นแนวเฉียง โดยพับไปด้านหลังสองครั้ง แล้วสอดลงที่ช่องขวามือ ทำเหมือนกันทั้งหมดหกเส้น เส้นที่หก สอดลงในช่องด้านใน แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่านสองช่อง ทำเหมือนกันทั้งหมดหกเส้น แล้วดึงให้กระชับ จับริบบิ้นทั้งสองเส้น พับมาด้านหน้า แล้วสอดลงในช่องซ้ายมือ ทำเหมือนกันทั้งหมดหกเส้น แล้วดึงให้กระชับ ใช้ริบบิ้นสอดนำทาง จับริบบิ้นทั้งสองเส้น พับไปทางขวา แล้วบิดให้เป็นเกลียว สอดลงในช่องขวามือ ทำเหมือนกันทั้งหมดหกเส้น แล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากัน พับริบบิ้นไปด้านหลัง สอดลงในช่องขวามือ ปลายริบบิ้นจะชี้ขึ้นด้านบน ทำให้ครบทั้งหมดหกเส้น ใช้ริบบิ้นสอดนำทาง พับริบบิ้นไปทางขวา แล้วบิดให้เป็นเกลียว สอดลงในช่องขวามือ จัดกลีบดอกให้ใหญ่ขึ้น ทำให้ครบทั้งหมดหกเส้น สอดเก็บริบบิ้น โดยใช้ริบบิ้นสอดนำทาง แล้วพับริบบิ้นไปด้านหลัง สอดลงในช่องขวามือ ทำให้ครบทั้งหมดหกเส้น แล้วตัดปลายริบบิ้นที่เหลือออก จัดกลีบดอกให้บานออก ดอกพุดซ้อนใส่เหรียญในขณะที่เริ่มทำ ไม่สามารถทำเป็นตัวเปล่าได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ